สวัสดีครับ ผมมาดกาฬสินธุ์เด้อครับ มื้อนี้ก็
วันเวลาของสองเฮา
มื้อนี้
คงก้าวเดินต่อไปบ่ได้
มีผลงานเพลงมาฝากครับ ชื่อผลงานเพลงว่า ชีวิตหมาหัวใจหมานะครับยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามช่องชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็
ที่ผ่านมาเธอไม่ จำว่าใครคนไหน
ฝากกดติดตามช่อง
ที่ฮักเจ้า
ช่องของมาดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับมันมีสองช่อง
ต่อจากนี้ฮักของสองเฮา
ช่อง
คงก้าวเดินต่อไปบ่ได้
ก็คนติดตามก็หกแสนกว่าแล้วตอนนี้ วันนี้สิมากินกล้วยครับกล้วยใหญ่
ก็เอาชีวิตมามา
กล้วยของโซ่แซ่บแซ่บ
หัวใจมาของฉันคืน
แซ่บอีหลี ของไงบ้าง อืมมีผู้บอกว่า
ก็เอาชีวิตมามา
คันกินโซ่แล้วสิมีคนมักเขาเบิ่งหลาย
หัวใจมาของฉันคื
เป็นผลงานเพลงที่แต่งเองครับเพลงนี้
น ถ้าคืนอยู่ไปแล้วฝืนก็ขอคืนใจฉันจากไป
เป็นผลงานเพลงแรกที่แต่งเองก็นำมาบันทึกเสียงครับ จั่งใดก็ฝากเอ็ม วีนะครับช่องชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ครับ สงกรานต์กลับบ้านกันไหมครับ สงกรานต์เมือบ้านกันบ่ เงินมาเลยกล้วยครับ เฒ่าแก่เพิ่นเอามาให้ สู้ๆนะครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้โควิด ผู้ใดมีงานหยังเฮ็ดไปก่อนผมก็ จะทำงานอยู่ บริษัทโรงงานนำเพิ่น ก็ทำไปก่อนครับ ทำงานก็ไม่ค่อยเยอะ ต่างประเทศต่างประเทศไปร้องเพลงก็ไปไม่ได้ ร้านกรุงเทพก็ไม่ค่อยเปิด ยังไงก็ต้องสู้ๆนะครับ เพื่อเท่ากับต้องสู้ ชีวิตนี่สู้มาทั้งชีวิตแล้ว บทตื่นบริยานความลำบาก อืม กล้วยหอมครับกินมีประโยชน์กล้วย กล้วยนี่คือกินแล้ว เดี๋ยวทำให้เราขับถ่ายดี มีประโยชน์กล้วย กล้วยหอมบ้านเราแซ่บครับ กล้วยหอมน้อยๆกล้วยเขาเอิ้นกล้วยบ่แม่นกล้วยหอมใหญ่จั่งซี้เขาเอิ้นกล้วยหยังนะ กล้วยหอมบ้านเราเนาะสิน้อยน้อยจักหน่อยกล้วยหยังน้อ ผมก็ลืมชื่อ แล้วก็กล้วยส้มบ้านเรา กล้วยอีอ่อมเนาะก็แซ่บคือกัน กล้วยน้ำว้านะครับ
วัน เวลา ของสองเฮา คงก้าวเดินต่อไปบ่ได้
ครับ ฝากด้วยนะครับ
เมื่อเธอมีเขาไว้ในหัวใจ
อุ้ย ส่ง ส่งขาด